สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงเช้าเก้านาฬิกา ตอนนี้ทีมงานออนทัวร์หกของเรานะครับกำลังจะ เซตระบบเสียงใหม่นะครับ โดยการนำทีมงานโดย อาจารย์จ่อยนะครับ ออนทัวร์หกครับ ฤดูกาลนี้ครับแสงสีใหม่เครื่องเสียงใหม่สวัสดีครับอาจารย์ลุงหมูยอมาแม่มาแม่อาจารย์ลุงหมูยอ เดี๋ยวตึกแหสูบเอาหาปลาสู่กิน <laughs> มามาอาจารย์ลุงหมูยอ นะครับ เครื่องเสียงในห้องนี่คันเป็นบ่ตั้งมากกับบ่เป็นอย่างไรคันตั้งมาปั๊บฝนดินมาโหลด <laughs> เป็นเรื่องปกติครับของการออกงาน สวัสดีครับสธนชัยเอพีเอสครับสวัสดีครับอาจารย์กิติพันธ์ เค พี เอส ครับ เรากำลังจัดเตรียมสถานที่ให้มันกว้างขึ้นนะครับ เพื่อเราจะ ฟังเพลงนะครับเมื่อวานก็ฟังสิบสองล้อแล้วอาจารย์ลุงหมูยอก็ไม่มา มื่อนี้ฟังหน่อยหกมาฮะไม่เห็นอาจารย์ลุงหมูยอนี่ บ่เห็นกับมาฟังซื้อกันหรอก มาติมาชมเห็นไหมครับ อาจารย์ผมก็ได้ ปล่อยดอกซิด มั่วเลย <laughs> ล่างตัวบ่ครับแม่ครับ ผมเคลื่อนต้มแห้งเคลื่อนนี่ ยังนี่ก็ลิ้นนะครับลิ้นลิ้นนะครับแต่ว่าก็จุ่มเปิดให้เก่าครับเพราะว่าเขา เนี่ยคือการสถานการณ์จริงอาจารย์อุ้ยมาหาเนี่ยนี่เอาขวดมานำ ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่ให้มันกว้างนะครับ หากเป็นการล่องเครื่องปั่นไปในตัวครับเพราะว่าเครื่องปั่นซ่อมเรียบร้อยครับ สวัสดีครับสธนชัยเอพิษครับวันนี้ตั้งสตูดิโอครับวันนี้ ฟังระบบสตูดิโอครับ เอามาที่แท็กมา mix เสียงเลย บัมบัมบัมนึกบาท ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินอยู่ในเมืองหลวง นะครับ มองนั่งจุดตัวฮักผีอ๋ออาคารอย่างดีเอ้า มันคือตันนี่แหละรถ เสียหมู อาคารเขาก็เสียได้มาสลองในอาจารย์อุ้ย สวัสดีครับอาจารย์นัทครับสวัสดีออสทั่วหกครับหมู่บ้าน ของเสียงอีสาน เรียบร้อยไปแล้วอาจารย์ดาก็อาจารย์จอยมันมายืนฟังโอ้ เจะต้องให้ได้คอยแบบนี้เด้อแล้วว่าห่วย มือถือว่าอาจารย์อ้วนอีกโอ้ย อ่าก็ต้องเคลียร์สถานที่เอารถออกครับ ข้างในหน่อยเอามาอย่างออกไปหน่อยก็เก่าแล้วมันสะท้อนครับ
งานบ่แล้วเทื่อเนี้ยมันบ่ได้เฮ็ด
ฮะ
ตำรวจบ่ได้บ่ได้เฮ็ดดอกเรื่องงานบ่แล้ว
เป็นอย่าง
งานเราบ่แล้วเรื่องก็บ่แล้วเด้ คนได้เฮ็ดบ่แล้ว
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์กิติศักดิ์อุบลอิสระสาวครับวันนี้ ตู้เมเจอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงกลาง ข้างละห้าใบนะครับ four high หนึ่งตู้นะครับ low ข้างละสิบสองครับบาเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เคลื่อนรถออก เอาข้าวเหนียวไปจอดหนองน้ำกันด้วยไอ้เลย
ตั้งกระป๋องก็จอดได้เลยเนาะครับ
มันบางเสียงบ่
มันบางเสียงครับ
เออ ข่อยข่อยว่ามักหนัง หนังหยังหนังหนาเฮียหมู <laughs> ว้าทางทางกูนี้ก็ได้แล้วว่ามึงนี่บอกเลยปัดคนอย่างนี้เลย สวัสดีครับว่าที่ร้อยตรีสุรชัยครับสวัสดีครับอาจารย์เกิดพ้นบุตรแก้วครับสวัสดีครับอาจารย์อันนี้สโนว์แบ็กครับ อย่าไปจับอย่าไปจับมันม่วงเลย <laughs> กำลังคิดสถานที่มองนี่เขาก็สิห่วยผู้ถ่ายจุดตู่ตัวนี้ <laughs> เมื่อจุดตู่ วันนี้มันจะจุกกลางพอดีเลย ครับ เอาเคลียร์รถออกครับรถไปจอดข้างนอกครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไทยบ้านอีกสวัสดีครับอาจารย์ปูเปิ้ลครับโอ้สกลนครมาจัดงานนี่เนาะ ว่าจะไปกินเหล้าทั้งสกลนครอยู่ สบายดีครับ เมื่อวานดันสิบสองร้อยร้อยครับ เครื่องปั่นไฟต่างล่อเครื่องปั่นไฟน้ำครับเมื่อวานอัดเต็มที่เลยครับเต็มสูบ เพื่อทดสอบเครื่องปั่นไฟว่ามันจะทนกระแสได้ไหมอู้แต่ว่ากะ โหดจิบหายเลย สิบสองหล่อเฮา อาจารย์ดาบ่ยอมแพ้เลยอาจารย์ดาบอกโอ้ยต้องเฮ็ดให้ข่อยได้เด้บ่ได้แน่ อาจารย์จอยแล้วก็บ่ยอมกันนะวะ <laughs> ก็เป็นการเทสระบบนะครับเพื่อเตรียมออกงานนะครับแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย หน่วยออโต้หกก็ได้นำเลย นำสองขางเลยบ่บ่ละ บ่ร่องบ่ร่องขางเดียวเลย นำสองสุดเลย ตั้งเต็มระบบครับ สวัสดีครับช่อง เอส ดี เอส ครับสวัสดีครับอาจารย์พันธ์ สวัสดีครับอาจารย์อ้นครับเสียอ้นครับทวีผลเศร้าครับสวัสดีครับมาเหรียญน้ำแน่ครับ แต่ว่าถือเหล่ามาน้ำเด้อ <laughs> มีนักดนตรีบ่อาจารย์ มีนักดนตรีมากบ่นี่ ฝนสิบ่ตกก่อนบ่บ่ตกตกบ่หยังครับ พอของเขามุ่งบางดีแล้ว หัวจะไปขับรถมันอ้างได้ ครับอาจารย์ต่อต่อสายพงครับสายพงเขากับเอฟฟินอนอย่างดีครับ เบสเท่าครับชแนลละสองดอกครับ โอ้ สวัสดีครับครูกีตาร์ฟักสวัสดีครับ สวัสดีครับมันหมานครับเตรียมเตรียมของงานครับ เปิดฟังสิบสองหล่อของที่อาจารย์ขนอ <laughs> มาเปิดให้มูเขาอยากเปิดน้ำ วันนี้ขออนุญาตท่าบ้านนอนจิกอีกแล้วครับได้สักอีกสักวันหนึ่งครับ มื้อหนูได้แต่เสียจูนรถแห่ รถแห่กับถ่าจูนน้ำอยู่ครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนดอกพวงใหม่ เปลี่ยนแอมใหม่ ครับ พัฒนาแบบเทคโนโลยีไปไปเรื่อยครับ ไปเห็นคือเก่าท่าน โบนี่ดิกับเปลี่ยนข้างซ้ายไว้ข้างขวานี่ดิ ปีหน้ายังจะเอาตู้เบียไปแขนเอาเทียงกลางไว้ลุม <laughs> สวัสดีครับไอโอมครับอุบลมิวสิกรูมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์พ่วงครับ ดูมาดูหัวเครื่องเครื่องเครื่องเสียงของ อ่า ห้วยหกครับเพิ่นใส่อีหยัง แน่ หัวหน้าหัวหน้า พี่ไก่ต่อสายปลั๊กไฟมาไดมาเป่าให้เพิ่นแน่ เป่าไล่คมชื้นก่อน สวัสดีครับอาจารย์นัตตี้มหาเนี่ยขอบคุณสำนักงานรีดินน้อยธุรกิจบันเทิงนะครับรับการรับงานให้ตลอดครับ ว่างอยู่เด้อออนทั่วกับว่างง่อยมินิกับว่างง่อย เอฟ หนึ่งกับว่างครับ ฝากไว้หนึ่ง อ่า ทางเลือกด้วยครับออนทั่วโหครับราคาสำคัญกับหน่วยสามหน่วยออนทั่วหนึ่งกันนะ เอฟหนึ่งกันนะ ราคาสำคัญแต่ว่าเพิ่นเลยเปรียบเพิ่นวิธีใหญ่กว่าบัดนี้ วันที่วันที่สิบนี่ครับพ่อกันครับอาจารย์ดาครับระบบแสงสีออโต้โหเขา คอนเสิร์ตมุ่นแค้นแก่นคูน รอบนาใส่โดนด้วยครับ หิวลมโหงแม่นบ่ครับแม่นอยู่ ฝนมาแล้วครับเนี่ยครับคือการไปทดสอบครับ เขาเฮาต้องหูว่าเออเครื่องเสียงต้นน้ำต้นฝนบ่ว่าฝนตกมาได้บ่ได้ครับ ผมบอกรับประกันได้ฝนตกหกกันน้ำคือเก่าได้บับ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 คือเก่าครับสายโหด มีเกิดสิใส่อีกสองเล็กครับ เดิมเจ้าเก่า ไปครับอาจารย์เต็งหนึ่งมาหาเนี่ย
ตัวนี้ไปฟังเลยอะ
หน่วย เอฟ สิบหก เข้านี่สิจุนตู้หมดเลย นี่ครับใช้ มิกและก็ controller นะครับ มานี่ครับมานี่นี่มานี่ พี พี เอ มันชื้นเห็นบ่ มันเก็บไว้โดนเขาต้องเอามาเปิดไว้ก่อนเป่าเขาก่อนเลย ไฟผ่านโดนไปได้บางเทื่อ เป็นหยังเครื่องเสียง แต่ว่าอยู่รุนโดนไปบ่บ่เป็นหยังว่า เอาไปชื้นเอาออกมาเปิดเสียบปลั๊กเลยเปิดตุ่มเลย มันชื้น
แม่นแน่นอน แม่นแม่นแม่น
เป็นหยัง
มันบ่สัมผัส
โอ้
แต่ว่างขึ้นไปเท่านั้น
นี่เดี๋ยวแอมบอก ขี้ลายดีย่ำแจ็ค อันนั้นก็ดีว่าอยู่เสียแต่แจ็คข้างหลังตู้เวทแจ็คแจ็คสิไปคอนครับ
ตัวนี้ไปลงดุมลง
มันบ่ค่อยอยากสัมผัส หน่วยนี้เราก็ใช้นะครับ เอส เอ อี นะครับ เออเป่าเลยอาจารย์เป่าทั้งหน้าทั้งหลังเลยเด้อ เอออาจารย์เนาะ บ่จ้างครับติดตั้งลำโพง สองมือย่างบ่แล้ว ครับ ตัวนี้ ทีมงานออโต้หกนี่บอกเลยว่าล่ำมาแรงนี่บ่กลางตัวนี้กับท่าน ทีมงานเฮามัน งานหมอลำคือลักษณะคืองานหมอลำนี่คือบางเทื่อบ่ายสามบ่ายสี่จะตั้ง สองทุ่มก็ได้ล่ำเลยครับมันมวนเครื่องออร์แกไนครับว่าติดตั้งสามมือสี่มือ เครื่องหมอลำครับ ต้องท่านอยู่ท่านกินครับ
เอาไม้นำบ่ครับไม้ลองบ่ได้บ่
เออลองไม้น้ำก็ได้เดี๋ยวสิบอกห้องเพลงฟัง <laughs> คนก็บ่ค่อยมักไม้ปานใดบัดนี้ <laughs> เออเป่า เป่าทั้งหน้าทั้งหลังนำ สวัสดีครับคุณพี่สายัณต์ครับมันมีเสียงอะไรคุณพี่สายัณต์ มันมีเสียงอะไร สวัสดีครับหลวงพี่สวิตอินเตอร์ฟิล์มครับ ขอบคุณหลวงพี่สวิตอินเตอร์ฟิล์มหลายๆครับสำหรับถ่านนะครับนี่ครับ เรามาดูที่เตาถ่านของเรานะครับ ขอบคุณหลวงพี่สวิตอินเตอร์ฟิล์มนะครับนี่เตาถ่านของเรานี่คือเตาหลอดครับพออย่างดี เอฟ ซี อุบลไซซาวครับขอบคุณนมัสการหลวงพี่สุวิทย์อินเตอร์ฟิล์มครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ สถานที่ก็ลดออกแล้วอ่า อยากฟังไอ้ไหมไทยนะครับท่านเดี๋ยวผมถามเราก่อนเด้อไอ้ไหมไอ้ไหม ไอ้ไหมร้องเพลงให้ฟังนะ สวัสดีครับผม <laughs> ไม่ใช่ของแท้ป่ะเนี่ย ของแท้อยู่ครับผม อ่าต่อเครื่องเสียงน้อยไม่ ไม่ลอยครับ เออ ฝีมือมีเสียงผมพ่อใส่ได้บ่ครับโอ้ยได้เนาะดังดีนะครับ ว่าแต่อายสิมายุ่มผมดีบ่ ผมให้อายเป็นเดือนก็ได้ได้เงินเดือนก็ได้หรือเอาเป็นปีก็ได้ เดือนก็ให้ห้องว่าเดือนใดเดือนจักบาท <laughs> เดือนแล้วเดือนเล่า <laughs> ไม่ใช่เป็นปีวะ ให้เป็นปีกับปีแล้วปีเล่า <laughs> <laughs> ไปมาอยู่กับสายันเศร้าครับใส่เงินในความฝันครับคิดเอาจะได้จักบาทก็คิดเอา <laughs> สวัสดีครับยุทธพงศ์ครับสวัสดีครับช่างเลครับ วันที่สิบสิบเอ็ดนี้นะครับเจอกันนะครับนี่ผมบอกเนื้อช่างเลเฮา ติดป้ายไว้ครับ เบิ่งเบิ่งอุปกรณ์ของช่างเลเฮา นี่ สำนักงานเฮามีวัตถุอยู่หอครับ นี่ข้าวโรแลนโรแลนข้าว <laughs> ปวดมีวัตถุอยู่หอเลย <laughs> โอ้ยมองยอดข้างผมก่อนมียอด สมศักดิ์โลหะวิธีโอ้โหนี่ นี่เบิ่งเครื่องสายหนังเตาถ่าน เดี๋ยววันนั้นจะเอาทานอันจากหลวงพี่สุวิทย์อินเตอร์ฟิล์มมารีวิวครับ แต่เห็น ก็มีความสุขแหละครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับอาจารย์มี่ครับ อาจารย์มี่รับงานให้หน่วยโอทูหกอยู่นะครับ ขอบคุณ อู่ช่างเลนะครับ เพื่อนเสียเอามิกมาให้อีกดีแล้ว ปีแล้วปีแล้ว แห่ยันเป็นคนอารมณ์ดี เอฟ ซี ปากปลาจีนครับขอสวัสดีครับพี่น้องจาก ปลาจีนครับบุรีครับ เป่าอาจารย์เฮาเป่าเป่า <coughs> ปักกับแจ้น่ะไปเขาไม่ยังดอกเขาเป็นมนุษย์ไฟฟ้าอยู่ <laughs> เอาเบ็ดซ่อสร้างมาใส่นะครับ เอามาเสียมาใส่อยู่ครับ ป่าซ่อสร้างแล้วว่าให้มันพิษออกงานอีกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพระเดชตู่ว่าท่านท่านอยู่แล้วว่า มือนี้หน่วยไหนครับเดโมครับเอาตัวหกครับนี่ครับอาจารย์จอยครับ ช่างเล่เอาโรเล่นข้าวมาใส่หน่วยนี่น่านี่ ตอนนี้ใส่แอมบ็อกได้บ็อกบ็อกวิสิบหานี่ สวัสดีครับอาจารย์ปอสวัสดีครับป๋าอุเมืองบนครับ สวัสดีครับอาจารย์กุยเหล่าหมีสวัสดีครับรถแห่เปียกซาว น้ำอะไรไม่นั่งน้ำยืน กับอุปกรณ์เครื่องเสียงเฮา มีเท่านี้ละ มัน อี คิว มันเอฟเฟกต์อยู่ใส่เบิด <laughs> สมัยก่อนหัวเครื่องนี่ กุบถีบเลยเนาะ โอ้ตู้โหลด ต่อเครื่องปั่นไฟครับตู้โหลดเอาตู้หกเข้า อ่าเป่าแล้ว เพราะว่าบริออกงานดนครับมันน้ำฉีดมันยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนั้น
เอาออกดีครับมือมีเก็บหนึ่งครับจะนอนคือบางเราว่าข้ามคุยได้เพิ่มมาหรือตัว
ฝึกวิทยายุทธ
แต่ต้องบอกว่าคำคุยผมอาจจะไม่เสียบ <laughs> เมื่อคืนฝันมาได้หมุนมิกอันนั้นหรอกเบิด ได้ได้ได้แค่ฝันครับ พอเห็นอีเลย อ่าเป้าแอมเฮาต้องมาสิล่องเครื่องเสียงให้ฟังครับ เช็คเบียร์ตั้งแหลมแล้วก็ เช็คบางซื่อหรอครับ ต่างร่อง ต่างร่องเครื่องปั่นไปนำครับ ได้ฟังบ่น้อมื้อนี้ได้ฟังอยู่ครับ สวัสดีครับน้องนันทพรสายลัก น้องนันทพรก็บ่เห็นมาอันตอนเฮ็ดคลิปนี่กินคือเก่าแล้วก็บ่เห็น เอฟ ซี น้องนันทพรสายลักออยยังศิลป์อยู่ไสออยยังศิลป์อยู่กรุงเทพบ่มื้อนี้ ให้เฮ็ดเสือเฮ็ดหยังนะครับเด้อติดต่อกับออยยังศิลป์เด้อ ออยยังศิลป์เฮ็ดเสือได้คู่มือนี่ ให้เราเฮ็ดมาลองให้ผมเล็กโตสองตัวนี่เด้อ น้องนั่น สวัสดีครับวงดนตรี ทานตะวันครับปราจีนบุรีครับสวัสดีครับ อีกสักครู่ก็ได้ฟังแล้วครับต่อระบบเรียบร้อยแล้ว ต่อระบบเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งร่องเครื่องปั่นไฟครับว่านร่องซะแล้ว สวัสดีครับป๋าทอมครับคิดฮอดครับป๋าทอมครับ สวัสดีครับจานยกครับ สวัสดีครับนี่สโนจอยอ๋อ จังไรแล้วเดี๋ยวจะร่องหนังดีดึงดึงดีได้ดิ <laughs> สายแน่นอนครับเบอร์แรกนี่คือสหบุคคลฟิล์มนำทีมงานโดยเฮียบูนมพระเลจรเว้ย เนาะสายจะสอดแจ้ง <laughs> เมาเรา ปิดเครื่องสายหนังบ่ได้ <laughs> แต่ภาพบอกว่าพิซซ่าพิซซ่าได้ลุกบ่ได้เมาจนหากแตกหากแตน <laughs> มวนเมาธรรมดาเลยครับ เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัด สวัสดีครับอาจารย์เปียกเช้าเมื่อไรสิมาจูนตัวดิ เบิ่งที่เบิ่งมือเบิ่งมือที่ไหน <laughs> มือสั่นจากจูนตู่บ่ <laughs> ติดเหล่า ครับต่างโครงสร้างโครงสร้างตู้ลำโพงนะครับสองข้างก็เป็นแบบนี้นะครับ ว่าที่งาน เอ็ม หนึ่งห้าตู้ลำโพงห้ามาแขนไปยังน่ะ นี่แขนน้ำห้องห้องนี่ ครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตาม ชมนะครับช่อง YouTube ของผมนะครับสายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับเหมือนชื่อใน Facebook นะครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้ลง YouTube ครับ คิดฮอดคิดถึงสายัณเด้อครับรักสายัณน้อยๆแต่ขอให้นานๆ หักแพ่งกันไปคือข้าวเหนียวเด้อมูยาสีเพ่แตกห่างคือน้ำถือข้าวเหนียวพี่ดอกฟ้า ครับ สบายดี